นะครับก่อนจะก่อนจะติดเครื่องนะครับก็ใส่น้ำล่อไปก่อนนะครับตัวปั๊มเพลาลอยตัวนี้นะครับหัวกระโหลกนี้ใช้เป็นหัวกะโหลกธรรมดานะครับที่ไม่มีวาล์วนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องจีนนะครับ แต่ก่อนนี้เอาไปใส่เครื่องสับหญ้านะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็เอามาใส่กับตัวปัม๊มเผารอยนะครับเดีผมจะมาติดเครื่องเลยนะครับอันนี้ถ้าติดเครื่องต้องใช้เวลาสักครู่นะครับเพื่อที่จะให้น้ําดูดมาตามสายนะครับน้ําจะค่อยๆดูดมานะครับเครื่องก็ต้องเร่งแรงช่วงเปิดนะครับ มาดูระดับน้ำน,นะครับนี่นะครับน้ำขึ้นถึงนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูความแรงของน้ำปลายสายนะครับเ,เ,เดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อนนะครับ เบาสุดนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งน้ำนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูความแรงของน้ำกันนะครับ นี่นะครับสุดก็อยู่โน่นะครับ100เมตรนะครับที่ซื้อสายมานะครับ ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับน้ำแรไรไงไ้ยยกดูน้ำน่อยนี่นะครับ น้ำก็ออกประมาณนี้นะครับอันนี้ผมได้มาประมาณ10%ได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวปั๊มจีนนะครับเอตัวปั๊มพลาลลอยนะครับผมซื้อมาราคาพันกว่าบาทนะครับส่วน ตัวเครื่อง6.5อะไรนะครับก็ซื้อราคา3,000กว่าบาทนะครับก็เป็นเครื่องจีนนะครับที่คุณภาพก็ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ใช้ไปแล้วหลายปีนะครับใช้ในเครื่องสับหญ้านะครับทีนี้เครื่องสับหญ้าเลิกใช้นะครับก็ได้มอเตอร์มาใหม่นะครับก็เลยเอาตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมาติดกับตัวปั๊มเพลารอย3นิ้วนะครับ ครับตัวปั๊มไอตัวสายผ้าแบบนี้นะครับน้ำจะออกตามสะเก็บแบบนี้นะครับ ครับโบน้ําก็ลึกประมาณนี้นะครับตัวสายส่งนี่น่าจะสักประมาณเจ็ดเมตรนะครับไม่ใช่สายส่งนะครับก็เป็นสายดูดนะครับที่เรียกว่าสายงวงช้างนะครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับสําหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ